เวลาตัดเล็บตัดตรงไม่ตัดจิกเข้าไปนะคะ หนูค่อนข้างที่จะตัดเข้ามุมเยอะ พอตัดเข้ามุมเยอะหนังอะค่ะลูก มันจะหนา อย่างนี้ เวลาใส่รองเท้ากดไปมันจะเจ็บ เราจะต้องแก้ด้วยการตัดหนังตรงนี้ออกนะคะ อ่ะ จะเกร็งไปไหนจ๊ะ ไม่ต้องเกร็งลูก ไม่ต้องเกร็ง ไปปกติ นิดนึง ตัดเล็บตัดตรง ไม่ตัดเข้ามุม อย่างนี้ หนังตรงนี้ หนูตัดหนังออกนะ ตัดอย่างนี้นะคะ ถ้าหนังเยอะเล็บมันออกมาไม่ได้ เล็บหนูเคยยาวออกมาไหม
เหมือนมันเคยหลุดไปรอบหนึ่งแล้วครับเล็บนี้แล้วก็ไม่ยาวอีกเลย
เพราะว่าเนื้อหนูสูง ถ้าเนื้อหนูสูงหนูจะต้องติดสติกเกอร์ล้างเนื้อ
อ่า
แปะ1ชิ้น ซ้ายขวา เพราะว่าถ้าเกิดเนื้อหนูสูง เล็บมันยาวออกมาไม่ได้ เล็บหนูก็มีโอกาสที่จะหลุดได้อีก เวลาเราใส่รองเท้าที่กดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวพี่เอื้อมจะส่งไปนะ วิธีการดูแล การล้างเนื้อ อันนี้1 2 3นะ แป๊บหนึ่ง ยังค่ะลูก
ครับ คิดว่าเอาแล้ว
ยัง ถ้าพี่เอื้อมบอก1 2 3อันนั้นคือหนูเตรียม โอเค ลูกเก่งมาก อ่ะ1 2 3นะ
ครับ
เดี๋ยว ให้ตำแหน่ง เล็บหนูตะมุอ่ะ โอเค1 2 3ลูกเก่งมาก เก่ง ออกแล้ว ลูกดู เห็นไหม
ถ่ายไปได้ไหมครับ
อ่ะ ถ่าย เอาเดี๋ยวพี่เอื้อมก็เอาคลิปไปให้ หนูจะถ่ายทำไม
อ่าอ่า อันนี้คือหลุดแล้วใช่ไหมครับ
หลุดแล้วหนูจะเอาอีก
ไม่เอาแล้ว
อ่ะ ปวดแล้วบอก
ปวดอ่ะ
จบ โล่งไหม อ่ะ หนูปิดคลิปเพื่อนหน่อย